สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ กลับมาพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงในช่วงของระดับที่ 3 แล้วนะคะ ระดับที่ 3 เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการพัฒนาหุ่นยนต์นะคะ ที่เราจะใช้การเขียนด้วยอัลกอริทึมของเราทั้งหมดเลยนะคะ โดยที่เราไม่สามารถไปควบคุมหุ่นยนต์ใดๆได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตอนนี้หุ่นยนต์ของเราเนี่ยมันได้ทำการตรวจสอบขอบสนามไม่ให้ตัวเองเนี่ยตกสนามได้แล้วนะคะ ต่อมาเนี่ยในเมื่อเราไม่สามารถควบคุมหุ่นยนต์ให้พุ่งไปหาคู่ต่อสู้ได้ใช่ไหมคะ เราจะต้องมีการใช้ตัวของอุปกรณ์ที่เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะคะ ตอนนี้นะคะก็จะต้องมีอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับการตรวจจับคู่ต่อสู้เข้ามาแล้วนะคะ ก็เหมือนว่าเป็นตาแทนเรานั่นเองนะคะ ตัวนี้มันจะชื่อว่าเซนเซอร์อัลตราโซนิกนะคะ หรือว่า ultrasonic sensor นั่นเองค่ะ ตัว ultrasonic sensor เนี่ยมันคือเซนเซอร์ที่ไว้ใช้สำหรับการตรวจจับระยะนะคะ ว่าตอนนี้มีระยะห่างจากตัวของเซนเซอร์เนี่ยไปยังวัตถุเนี่ยมีระยะทางประมาณเท่าไหร่นะคะ โดยที่การทำงานเนี่ยเราต้องทำการเขียนโปรแกรมควบคุมมันนะคะ ก็คือเดี๋ยวเราต้องมีการกำหนดสูตรต่างๆให้นะคะ แล้วก็มีการกำหนดค่าต่างๆ ให้ตัวเซนเซอร์ตัวนี้สามารถตรวจจับระยะความห่างนะคะ ที่อยู่กับเซนเซอร์ไปยังวัตถุได้นะคะ ตัวเซนเซอร์ตัวนี้มันก็จะมี ตัว pin นะคะทั้งหมด 4 pin นั่นเองค่ะ โดย pin แรกเนี่ยก็คือ VCC นะคะ ก็คือไฟบวกนั่นเองนะคะ ส่วน pin ที่ 2 ก็จะเป็น pin ของขา ground นั่นเองนะคะ ก็คือไฟลบค่ะ ส่วนอีก 2 pin นะคะ จะมีชื่อว่า Echo และก็ Trig ค่ะ ตัว Echo เนี่ยจะทำหน้าที่เป็นตัวของ Input นะคะสำหรับรับค่าค่ะ ส่วนตัวของ Trig นะคะ จะเป็นตัว Output นั่นเองค่ะ ก็คือจะปล่อยค่าออกไปนะคะ ที่ปล่อยสัญญาณไปยังวัตถุนั่นเองค่ะ แล้วก็ตัว Echo เนี่ยจะคอยรับค่ากลับมานั่นเองค่ะ สำหรับการเขียนโปรแกรมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการ แล้วก็ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องนำตัวของ Ultrasonic Sensor เนี่ยมาเสียบสาย jumper ปลายเมียเมียนะคะ เข้ากับตัวของ Ultrasonic Sensor นะคะ แล้วก็จะติดตั้งตัวของ Ultrasonic Sensor เนี่ยที่ด้านหน้าของหุ่นยนต์ซูโม่ค่ะ โดยเราจะหยิบสาย jumper มาทั้งหมด 4 สายนะคะ โดยเลือกเสียบไปที่ตัวของ VCC นะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟบวกค่ะ แล้วก็ตัวของกาวเนี่ยจะเป็นไฟลบนะคะ ส่วน Echo เนี่ยจะเป็นสัญญาณที่เป็นการรับค่านะคะ ส่วน Trig จะเป็นการ output นะคะ ก็คือการส่งค่าออกไปนะคะ แล้วก็เมื่อเราเสียบแบบนี้แล้วนะคะ เราจะนำปลายของ jumper อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ที่ไม่ได้เสียบกับตัวของอัลตราโซนิกเนี่ยไปเสียบลงที่บอร์ดขับมอเตอร์ค่ะ โดยให้ดูที่ขาสัญญาณ Echo นะคะ ก็คือตรงสาย Echo เนี่ยเราจะเสียบเข้าไปที่ช่อง D5 นะคะ ส่วนขาสัญญาณตัวของ Trig เนี่ยเราจะเสียบเข้าไปที่ช่อง D6 ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ เสียบขาของตัว VCC นะคะ ไปที่ไฟบวก แล้วก็กาวไปที่ไฟลบค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเขียนโปรแกรมกันเลยนะคะ ดูเรื่องของ flowchart กันก่อนเลยค่ะ เป็นอันดับแรก วันนี้นะคะเราจะมาทำการเขียนโปรแกรมนะคะ ให้หุ่นยนต์ของเราเนี่ยเดินหน้านะคะ เมื่ออัลตราโซนิกเนี่ยตรวจพบวัตถุในระยะไม่เกิน 10 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ระยะไม่เกิน 10 เซนติเมตรนะคะ เหมือนประมาณว่าเราเนี่ยจะตั้งหุ่นยนต์ของเราไว้นิ่งๆนะคะ เราก็จะเอาของเนี่ยหรือสิ่งของกระดาษอะไรต่างๆ และได้หมดเลยนะคะ เราจะไปตั้งที่หน้าของหุ่นยนต์นะคะ ในระยะที่ไม่เกิน 10 เมตร โดยที่หุ่นยนต์ของเราเนี่ยจะต้องทำการเดินหน้าเข้าไปหาตัวของวัตถุที่เราได้มาจ่อที่หน้านั่นเองนะคะ โดยที่ เรามาดูแผนงานของเรานะคะ หรือว่า flowchart นั่นเองค่ะ โปรแกรมของเรานะคะ จะมีการสร้างฟังก์ชันย่อยอยู่ทั้งหมด 2 ตัวค่ะ ก็คือจะเป็นฟังก์ชันเรื่องของ forward แล้วก็ฟังก์ชัน stop นั่นเองนะคะ ฟังก์ชัน forward เช่นเดิมเลยค่ะ ก็คือเราก็สร้างฟังก์ชันที่ชื่อว่า forward ขึ้นมานะคะ แล้วก็เซตตัวของมอเตอร์ A และมอเตอร์ B เนี่ยให้มีความเร็วอยู่ที่ประมาณ 500 ค่ะ แล้วก็เซตเรื่องของ dir A และ dir B นะคะ เซตค่าให้เป็น 0 ค่ะ คือการเดินหน้านั่นเองนะคะ ต่อมา stop เนี่ยเราจะทำการสร้างฟังก์ชัน stop ค่ะ แล้วก็ทำการเซต PWM motor A และ B นะคะ ให้เป็น 0 เช่นเดียวกันค่ะ ก็คือไม่มีการกำหนดค่าความเร็วนะคะ แล้วก็เซต dir A แล้วก็ B เนี่ยให้เป็น 0 นะคะ คือเดินหน้าแต่ว่ามันจะไม่เดินหน้านะคะ เพราะว่าเราไม่ได้กำหนดความเร็วให้ค่ะ จากนั้นนะคะเพื่อนๆมาดูที่ flowchart ที่เป็น flowchart หลักของโปรแกรมนะคะ อันดับแรกเลยเนี่ยเราต้องทำการกำหนดตัวแปรนะคะ ก็คือกำหนดตัวแปรเรื่องของมอเตอร์นะคะ ก็คือจะเป็น PWMA PWMB นะคะ แล้วก็ dir A และ B ค่ะ เป็น D1 D2 D3 และ D4 เช่นเดียวกันกับคลิปก่อนหน้านี้นะคะ หรือใบงานก่อนหน้านี้นั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะเราจะมากำหนดตัวแปรเพิ่มค่ะ ชื่อว่า echo นะคะ แล้วก็ trig นั่นเองค่ะ โดยเรานะคะจะใช้เซ็นเซอร์ 1 ตัวนะคะ ในการใช้งานตอนนี้นะคะ โดยเราจะเสียบขา echo เนี่ยไปที่ D5 นะคะ แล้วก็ trig เนี่ยไปที่ D6 นั่นเองค่ะทำการกำหนดรูปแบบนะคะ ตัวแปรนะคะ ในรูปแบบ long นะคะ ชื่อว่า duration นะคะ แล้วก็ distance นะคะ เป็นตัวแปรนะคะสำหรับเดี๋ยวเราจะดูกันค่ะว่าเราจะไปเก็บค่าอะไรนะคะ ต่อมาเข้าสู่การตั้งค่าตัวแปรนะคะ ก็คือ PWM motor B กับ A นะคะ ก็คือเราตั้งเป็น output เช่นเดิมเลยค่ะ แล้วก็ตัวของ dir A และ B ก็เป็น output เช่นเดียวกันค่ะ ส่วนตัวแปร echo นะคะ เราจะเซตให้มันเป็น input นะคะ แล้วก็ trig นะคะ เราจะเซตให้เป็น output นั่นเองค่ะ ต่อมาเราจะมาดูการเข้าสู่ loop นะคะ อันดับแรกเลยเนี่ย เดี๋ยวเราจะต้องเซตตัวของ trig นะคะ ให้เป็น low นะคะ หน่วงเวลาด้วยเวลาที่น้อยมากๆเลยค่ะ คือ 5 ไมโครวินาทีค่ะ มันคือแบบเหมือน1ในล้านนะคะ ก็คือ 5 ไมโครวินาที คือ 1 ในล้านของวินาทีทีนึงอะค่ะ ก็คือต่อมาเราก็มาเซตเรื่องของ trig นะคะ ให้เป็นตัวแปร trig นะคะ ให้เป็น high นะคะ คือเหมือนจะเป็น low high low high สลับกันอย่างนี้นะคะ ความถี่อยู่ที่ 5 ไมโครวินาทีนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำการเขียนโปรแกรมกันนะคะ ก่อนอื่นเลยเพื่อนๆเปิดโปรแกรม Arduino IDE ขึ้นมาได้เลยค่ะ แล้วก็กด New Sketch ขึ้นมาเลยนะคะ อันนี้เราก็มาทำการเปิดหน้าแล้วนะคะ ต่อมาขั้นตอนแรกของเรานะคะ ขั้นตอนแรกของเราเนี่ย เดี๋ยวเราจะทำการกำหนดเรื่องของตัวแปรของมอเตอร์นะคะ ซึ่งเหมือนเดิมเลยค่ะ เราใช้ตัวแปรเดิมนะคะ แล้วก็ทำการ Copy Code มาก็ได้นะคะ จากตัวของ เราก็จะใช้ตัวแปรเดิมนะคะ เราสามารถ Copy Code มาได้เลยนะคะ จาก ใบงานก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือเราก็ใช้ตัวแปรเดิมที่เป็นตัวแปรมอเตอร์ทั้งหมด 4 บรรทัดแบบนี้ค่ะ D1 D2 D3 และ D4 ค่ะ เราก็จะไว้ด้านบนของการ void setup นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็เอามาทำการกำหนดตัวแปรของตัว ultrasonic sensor ที่เราจะใช้กันนะคะ ก็คือเราจะตั้งตัวแปรเป็น constant in เหมือนกันนะคะ ใช้เป็นตัวแปร constant in นะคะ แล้วเราก็สร้างตัวแปรชื่อว่า echo นะคะ ตัวนี้ echo ของเราเนี่ยจะมีการ กำหนดค่านะคะที่ เป็น D5 นั่นเองค่ะ แล้วก็ตัวของ trig เนี่ยเราก็จะใช้เช่นเดียวกันค่ะ เราจะใช้เป็นตัวแปรชื่อว่า trig นะคะ อันนี้เรา trig เราจะใช้เป็น ตัวแปรเป็นขาสัญญาณตัวของ D6 นะคะ เป็นช่องสล็อต D เป็นช่องขาสัญญาณ D6 นะคะ ที่เราเสียบไปในขั้นตอนก่อนหน้านี้นะคะ จากนั้นเป็นการกำหนดตัวแปรในรูปแบบรองนะคะ ชื่อว่า duration นะคะ แล้วก็ตัวแปรที่ชื่อว่า distance นะคะ เมื่อเราได้ตัวแปรเรียบร้อยเลยนะคะ ต่อมาขั้นในของ Setup ค่ะ เราก็จะทำการกำหนดตัวของ มอเตอร์นะคะ ให้เป็น output ทั้งหมด แล้วก็ตัวของ echo นะคะ เป็น input ส่วน trig เราก็จะเป็น output เช่นเดียวกันค่ะ อันนี้ตัวแปร มอเตอร์เราสามารถไปเอาจากในใบงานเก่าๆได้นะคะ แล้วก็กด Ctrl C มานะคะ แล้วก็เอามาวางในตัวของ Setup ได้เลยค่ะ เราได้เป็น pin mode นี้นะคะ แล้วก็จะเหลือ Echo กับ Trig นะคะ เราก็ทำการกำหนดค่าให้มันได้เลยค่ะ ก็จะเป็น pin mode นะคะ Echo นะคะ เราจะกำหนดให้มันเป็น input นะคะ ส่วน Trig เนี่ยเราจะกำหนดให้มันเป็น output นั่นเองนะคะ เมื่อเราทำการ set up ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการสร้างฟังก์ชันที่ชื่อว่า forward ค่ะ ซึ่งฟังก์ชัน forward เราเคยสร้างกันไปแล้วนะคะ เราสามารถไปเอาโค้ดมาได้เลยค่ะ แล้วก็เอาโค้ดของการใช้ฟังก์ชัน forward มาใช้งานได้เลยนะคะ แต่ทีนี้ในตัวของโปรแกรมของเรานะคะ เราใช้เป็นความเร็วอยู่ที่ 400 นะคะ แล้วก็มีทิศทางเดินหน้านะคะ ต่อมาฟังก์ชันต่อไปนะคะ จะเป็นฟังก์ชันที่ชื่อว่า stop ค่ะ เราสามารถก๊อปมาได้เลยนะคะ แล้วก็แก้ไขชื่อของฟังก์ชันนะคะ เป็น stop แล้วก็เซตค่าทุกอย่างให้เป็น0นะคะ เพื่อที่จะให้มันอยู่กับที่นั่นเองนะคะ แล้วก็กดให้มันเป็น0ได้เลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้เราก็จะได้เป็นฟังก์ชันทั้งหมด 2 ฟังก์ชันที่เราต้องใช้ในโปรแกรมนะคะ คือ forward และ stop นั่นเองค่ะ เราก็กลับมาสู่ที่ตัวของ loop ของเราได้เลยนะคะ เมื่อเราเข้ามาสู่ loop แล้วนะคะ ตาม flowchart ของเราเนี่ย เราจะทำการกำหนดให้ตัวของ trig เนี่ยเป็น low และ high สลับกันอยู่ที่ความถี่ที่ไมโครวินาทีนะคะ 5 ไมโครวินาทีนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเราก็ทำการสั่งให้ตัวของ trig เนี่ยมันเป็น low ก่อนนะคะเมื่อเรากำหนดให้ trig เป็น low เนี่ย ความห่างของมันอยู่ที่ 5 ไมโครวินาที เพราะฉะนั้นเราใช้คำสั่งว่า delay นะคะ ตามด้วยคำว่า micro second มึง second เหรอ ตามด้วยคำว่า micro second นะคะ แล้วก็ตามด้วยเลข 5 นะคะ ก็คือ 5 วินาที 5 ไมโครวินาทีนั่นเองนะคะ จากนั้นเราจะมากำหนดให้ trig ของเราเนี่ยเป็น high นะคะ แล้วก็มีความหน่วงเวลาที่ 5 ไมโครวินาทีค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ก๊อปมานะคะ แล้วเราก็จะเปลี่ยนจาก low เป็น high นั่นเองนะคะ แล้วก็จะทำการกำหนดให้มันเป็น low อีกหนึ่งครั้งค่ะ คือเหมือนแบบว่าให้มันสลับกันใช่ไหมคะ แล้วก็ copy มาวางได้เลย ตอนนี้เราก็จะได้เป็นตัวของ trig นะคะ ที่มันเป็น low high low high สลับกันนะคะ จากนั้นเราจะมาทำการเรียกใช้เรื่องของตัวแปรที่ชื่อว่า duration นะคะ ตัวแปร duration เนี่ย เดี๋ยวเราจะทำการกำหนดค่าให้มันนะคะ ก็คือเดี๋ยวเราจะเอาค่าที่ได้จาก echo เนี่ยมาใส่ก็คือ เราจะเรียกใช้ฟังก์ชันที่ชื่อว่า pulse in ด้วยนะคะ ก็คือเราจะพิมพ์ว่า pulse in แล้วเราก็ทำการเรียกตัวแปรชื่อว่า echo นะคะ มากำหนดค่าให้มันเป็น high นะคะ คือรอรับค่ามาเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะทำการเรียกตัวแปรที่ชื่อว่า distance นะคะ เอามาสำหรับการเก็บค่าให้ได้จากการคำนวณค่ะ เมื่อเราเก็บเรียกตัวแปรมาแล้วนะคะ เราก็ทำการคำนวณค่ะ โดยเราเอาตัวแปรที่ชื่อว่า duration นะคะ ที่ได้จากการรับค่ามาเมื่อกี้แล้วก็คำนวณผ่านตัวของ pulse in มาแล้วนะคะ เอามาหารด้วย 2 ค่ะ แล้วก็พิมพ์เป็นหาร 2 ได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะ เมื่อหาร 2 เสร็จแล้วเราจะหารอีกทีหนึ่งค่ะ ด้วยตัวเลขที่ เราจะหารอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือเราจะหารด้วยเลข 29.1 นะคะ เพื่อที่จะได้แปลงค่าออกมาเป็นเซนติเมตรนั่นเองค่ะ อย่าลืม semicolon นะคะ จากนั้นเมื่อเราได้ตัวแปร distance นะคะ ที่เก็บค่าเป็นเซนติเมตรแล้วนะคะ เราจะเอาตัวแปร distance เนี่ยมาเช็คเงื่อนไขนะคะ คือใช้เป็น if ค่ะ แล้วก็ใช้ตัวแปร distance เนี่ยเอามาเช็คเงื่อนไขเลยค่ะว่า เอามาเช็คเงื่อนไขเลยนะคะว่าตัวของ ultrasonic เนี่ยตรวจจับพบวัตถุเนี่ยที่ระยะไม่เกิน 10 เซนติไม่เกิน 10 เซนติเมตรหรือว่า 10 เซนติเมตรพอดีนะคะ ถ้ามันเป็นแบบนั้นนะคะ เราจะสั่งให้มันเดินหน้าไปที่หุ่นไปที่ตัวของ ไปที่วัตถุนะคะแล้วที่เราจะเป็นใช้เออเราจะใช้ตัวดำเนินการเป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับ 10 นะคะ ถ้ามันจริงนะคะ เราจะให้มันเดินหน้าไปเพราะฉะนั้นเราจะเรียกใช้ฟังก์ชันชื่อว่า forward นะคะจากนั้นนะคะ ถ้ามันไม่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง else ลงมาค่ะ ถ้ามันไม่ใช่จริงๆนะคะ เราก็จะเรียกใช้ฟังก์ชันที่ชื่อว่า stop ค่ะ ให้ตัวหุ่นยนต์เราไม่ทำการขยับเคลื่อนที่ไปไหนนะคะสำหรับตอนนี้นะคะ เราก็จะได้เป็นตัวแปรเป็นโปรแกรมนะคะสำหรับการตรวจสอบนะคะ ว่าหุ่นยนต์ของเราเนี่ยมีวัตถุขวางอยู่ที่หน้าเนี่ยประมาณไม่เกิน 10 เซนติเมตรหรือเปล่านะคะ ถ้าใช่เนี่ยมันจะเดินหน้าแต่ถ้าไม่ใช่นะคะ มันก็จะหยุด stop นะคะลืมวงเล็บค่ะสำหรับต่อไปนะคะ เราจะทำการเสียบตัวของหุ่นยนต์ของเรานะคะ ให้กับคอมพิวเตอร์นะคะสำหรับการอัปโหลดค่ะ เมื่อเราเสียบตัวของหุ่นยนต์ของเรานะคะ จากนั้นมากดที่ select ค่ะ แล้วก็เลือกเป็นบอร์ดของเรานะคะ เราใช้เป็นบอร์ด Node MCU 1.0 นะคะ แล้วก็เลือกเป็นที่ USB ค่ะ กดโอเคนะคะ จากนั้นก็มา compile ดูค่ะว่ามันถูกต้องหรือเปล่านะคะอะไรที่นี้บอกว่า distance ผิดนะคะ เราก็มาดูว่าเราพิมพ์ตัวแปรผิดหรือเปล่านะคะ distance อ๋อเราพิมพ์คำว่า distance ผิดนั่นเองนะคะ เราไปพิมพ์ว่า distance อะไรก็ไม่รู้นะคะ distance เราใช้เป็น distance น่าจะสับสนนะคะ แค่นี้ก็น่าจะโอเคนะคะ ต่อมาแล้วก็มา compile อีกรอบหนึ่งค่ะ เดี๋ยวดูสักครู่นะคะ duration this อ๋อ เราลืม compile นะคะ เราต้องใช้ตัวของลูกน้ำนะคะ ในการเว้นวรรคด้วยค่ะ ว่ามันมี2ตัวนะคะ อันนี้เราลืม อันนี้ก็คือเรา compile ผ่านเรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราก็กดอัปโหลด แล้วก็ลองใช้งานหุ่นยนต์ของเราดูกันนะคะ ว่ามันสามารถทำงานได้จริงหรือเปล่านะคะ จากนั้นเราก็ลองเอาไปทดสอบได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ เป็นการลองทดสอบการใช้งานตัวของอัลตราโซนิกกับตัวของมอเตอร์นะคะ ว่าสามารถทำงานได้ควบคู่กันจริงหรือเปล่านะคะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ เราจะมาสร้างหุ่นยนต์ซูโม่ของเราที่สามารถนำขึ้นแข่งขันได้จริงๆนะคะ สามารถตรวจสอบคู่ต่อสู้ได้จริงๆนะคะ แล้วก็ทำให้มันไม่ตกสนามได้ด้วยนะคะ เราก็รอติดตามชมคลิปหน้านะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย